สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง เจเจ หาเรื่องมาเล่าครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะนำคอมเมนต์ของแฟนๆชาวอาเซียนมาฝากท่านผู้ชมนะครับ มีทั้งชาวอาเซียนและก็มีทั้งชาวเกาหลี และก็เรามาลองมาฟังคอมเมนต์ของชาวไทยกันเองบ้าง ว่าเพื่อนๆชาวไทยของเรามีความคิดอย่างไรเกี่ยวกับการเล่นของไทยกับเกาหลีใต้เมื่อวานนี้นะครับที่ได้มีการลงแข่งขันกันไป ที่ไทยต้องพ่ายกับเกาหลีถึง 3-0 ทีมชาติไทยของเราก็สู้อย่างเต็มที่แล้วครับ มาฟังกันครับว่าแฟนๆชาวไทยและก็ชาวอาเซียนจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับผลสกอร์ที่ออกมาอย่างนี้ มาติดตามได้ในคลิปนี้แล้วครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปฟังนะครับ ก็จะฝากท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลย ฝากท่านผู้ชมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเจเจหาเรื่องมาเล่าด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปฟังได้เลยครับ ก็เลยนะครับ เราก็ลองมาฟังคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันก่อนว่ามีความคิดเห็นอย่างไรครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกก่อนนะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่าประเทศไทยในฐานะเจ้าบ้านบวกอีโมจิหัวเราะนะครับ <laughs> แล้วก็ต่อมานะครับบอกว่าฉันคิดว่าประเทศไทยจะชนะเกาหลีนะ เพราะว่าในนัดก่อนนั้นได้มีการเสมอในบ้านของเกาหลี แต่ว่าวันนี้ผิดหวังจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับกล่าวว่ากลายเป็นว่าเป็นเจ้าบ้านที่ไม่มีความหมาย เพราะว่าอินโดนีเซียก็สามารถที่จะเอาชนะเวียดนามได้ แล้วก็ไทยก็ต้องมาพ่ายให้กับเกาหลีถึง 3-0 เจ้าบ้านไม่สามารถที่จะแผลงฤทธิ์ได้เลยในเกมนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับกล่าวว่าทำไมประเทศไทยถึงเก่งในการวิจารณ์กัมพูชาอ้าว ก็มีแบบนี้ด้วยนะครับคอมเมนต์แบบนี้ก็มีซึ่งจริงๆแล้วก็นานาจิตตังอะครับก็ต่างฝ่ายต่างคอมเมนต์ต่างฝ่ายต่างวิจารณ์กันเหมือนกัน กัมพูชาก็ไม่เบานะครับส่วนไทยบางกลุ่มบางคน ก็ต้องตอบโต้เป็นธรรมดาแหละครับผมก็เข้าใจครับในคอมเมนต์ก็ดูว่ามันเป็นสีสันก็พอนะครับมีความสนุกเฮฮากันไปในแต่ละเกมกันครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าทีมทะเลสาบแพ้แล้วผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าทีมทะเลสาบคืออะไรถ้าท่านผู้ชมรู้ว่าทีมทะเลสาบคืออะไรฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็ได้มีคอมเมนต์มาตอบกลับนะครับบอกว่านายเงียบไว้จะดีกว่านะ ผมเห็นด้วยครับผมเห็นด้วยว่าควรจะเงียบดีกว่านะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าเวียดนามกับไทยแพ้ด้วยกันแต่เวียดนามดูจะเจ็บกว่าไทยนะ ก็น่าจะเป็นความจริงแหละครับเพราะว่าเวียดนามก็พ่ายกับอินโดนีเซียซึ่งเป็นอาเซียนด้วยกันถึง 3-0 แล้วก็เป็นการแพ้ในบ้านด้วยแล้วก็ท้ายคลิปนะครับผมมีข่าวอัน exclusive มาฝากท่านผู้ชมครับว่า เวียดนามหลังจากที่แพ้ให้กับอินโดนีเซียไป 3-0 เกิดอะไรขึ้นกับเวียดนามครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าถามมาเลเซียหน่อยว่าเขาสู้ยังไงกับเกาหลีแล้วก็ได้มีคอมเมนต์มาตอบกลับนะครับว่าคุณเคยชนะแบบนั้นใช่ไหมนี่คือถาม มาเลเซียนะครับถามคนที่เป็นมาเลเซียที่ได้มาคอมเมนต์แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับอีกครั้งนะครับบอกว่าดูเหมือนว่าจะเป็นตอนในอดีตนะแล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับอีกว่ามาเลเซียเคยชนะเกาหลีใต้ในเอเชียนเกมที่อินโดนีเซียนั่นเองครับ ซึ่งเราก็ยอดเยี่ยมแล้วล่ะครับสามารถที่จะไปเสมอเกาหลีใต้ได้ถึงบ้านถึง 1-1 ก็ถือว่ายอดเยี่ยมสุดๆแล้วเพราะว่าเกาหลีใต้ครับขึ้นชื่อว่าเกาหลีใต้ก็สุดยอดจริงๆเลยครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าอาเซียนแพ้กันหมดเลยยกเว้นอินโดนีเซีย ก็โอเคครับยอมรับครับว่าอินโดนีเซียชนะจริงๆครับแต่ว่าการชนะในวันนี้ก็ชนะอาเซียนของเราไม่ได้มีการไป ออกเจอทีมตะวันออกหรือออกจากทีมอาเซียนเลยก็ถือว่าก็แสดงความยินดีกับอินโดนีเซียแหละครับที่สามารถล้มเวียดนามได้ถึง 3-0 ครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่ามีเพียงมาเลเซียเท่านั้นแหละที่สามารถสู้กับเกาหลีได้ถึง3-3 โอ้โห ก็พี่ครับผมขอถามนะครับพี่ครับพี่ลืมเหรอครับว่าไทยก็เสมอ 1-1 ในบ้านเกาหลีนะครับพี่ พี่ไม่ได้ดูนัดก่อนแล้วไงครับพี่ <laughs> แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าอินโดนีเซียเท่านั้นที่เป็นตัวแทนของอาเซียน ก็ ครับโอเคครับพี่ยอมครับพี่ในวันนี้ผมยอมพี่ไปก่อนนะครับผมให้พี่ก่อนครับในวันนี้ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าใจเย็นๆสักวันอินโดนีเซียจะกลายมาเป็นตัวแทนอาเซียนเองโอ้โหมั่นใจสุดๆครับก็เขาชนะวันนี้เขาก็ต้องมีความมั่นใจเลยว่าเรียกง่ายว่าขิงใส่เราอยู่แล้วแหละครับก็โอเคครับนานาจิตตังความสุขความเฮฮาในการดูฟุตบอลนั่นเองครับ แล้วก็มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าคนเกาหลีนี่การละครเก่งจริงๆผมก็งงว่าการละครอะไรก็เล่นเกาหลีก็ถือว่าเล่นโอเคตามเกมแต่ว่าก็มีลูกตุกติกให้เห็นครับแต่ก็เข้าใจได้นะครับเกมฟุตบอลอารมณ์มันก็เดือดเป็นธรรมดาครับ ซึ่งท่านผู้ชมมีความคิดอย่างไรนะครับเกี่ยวกับคอมเมนต์ของชาวอาเซียนฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้นะครับที่ทีมชาติเกาหลีใต้ของเขานะครับได้มาชนะไทยถึงบ้านที่ 3-0 ชาวเกาหลีจะมีความคิดเห็นอย่างไรมาติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับโดยมาเริ่มต้นกันที่ชาวเกาหลีคนแรกนะครับบอกว่านี่แหละกัปตันซอนเฮิงมินของเราที่เราต้องการ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าเก่งจริงๆสำหรับกัปตันของเราครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าทีมชาติเกาหลีของเราทำได้ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็แข็งแกร่งสุดๆไปเลย แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าแม้อากาศจะร้อนที่ไทยแต่เราไม่หวั่นเราสามารถที่จะเอาชนะกลับมาบ้านเราจนได้ นี่ก็เป็นคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆนะครับของชาวเกาหลีใต้ที่ได้มีการคอมเมนต์เกี่ยวกับการเล่นของนักเตะของเขานะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเกาหลีเมื่อวานก็สู้อย่างเต็มที่แต่ว่าไทยของเราก็เต็มที่แล้วละครับระดับเกาหลีใต้สู้ได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วครับต้องพัฒนาต่อไปครับ แล้วก็คอมเมนต์ของชาวไทยส่วนมากก็ให้กำลังใจกับนักเตะทีมชาติไทยให้มีการสู้ต่อไปนะครับเพราะว่าก็ดูเหมือนว่าศรัทธาของแฟนๆชาวไทยก็จะกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่มาซาทาดะอิชิอิกลับมาคุมทีมชาติไทยให้กับเราซึ่งก็ถือว่าโอเคมากเกี่ยวกับวิธีการเล่นแล้วก็แผนการเล่นในหลายๆนัดครับแต่ว่าในการเจอกับเกาหลีในครั้งนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆแหละครับว่าก็มีข้อผิดพลาดให้เห็นเยอะเหมือนกันต้องไปปรับต่อไปต้องไปพัฒนาต่อไปก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทยสู้ต่อไปแล้วก็รวมถึงโค้ชนะครับทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อให้ศรัทธาของแฟนๆชาวไทยกลับมาให้จนได้ครับก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในข่าวอาเซียนของเรานั่นก็คือเพื่อนบ้านอาเซียนของเราอย่างเวียดนามนะครับ สุดท้ายในเกมเมื่อคืนนี้ก็ได้แพ้ให้กับอินโดนีเซียคาบ้านไปที่ 3-0 แล้วก็ข่าวช็อกก็มานะครับนั่นก็คือสมาคมฟุตบอลเวียดนามก็ได้มีการทำการปลดโค้ชฟิลิปลุยตุซิเย่ ฟิลิป ตุซิเย่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าทำผลงานที่นำทีมเวียดนามเมื่อคืนนี้นำทีมเวียดนามเจอในบ้านกับอินโดนีเซียซึ่งผลสกอร์ก็เป็นในฝั่งของอินโดนีเซียสามารถชนะเวียดนามไปได้ถึง 3-0 ก็เลยทำให้สมาคมฟุตบอลของเวียดนามทนไม่ไหวครับสุดท้ายก็ต้องยกเลิกสัญญาและก็แยกทางกันไปโดยดีนะครับสำหรับตุซิเย่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับเวียดนามสู้ต่อไปแหละครับ อดีตเคยเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนแต่ตอนนี้นะครับขอบอกว่าไทยของเราเบอร์หนึ่งอะครับก็ต้อง ไทยก็ต้องเชียร์ให้ไทยทำผลงานให้มันดีต่อไปนะครับโดยการนำทีมโดยมาซาดะอิชิอิผมก็มั่นใจว่าทีมชาติไทยจะดีขึ้นเพราะว่าดูจากแผนการเล่นและก็การพัฒนาของนักเตะทีมชาติไทยแล้วก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าต่อสู้กับทีมยักษ์ใหญ่ได้ไม่ได้เคอะเขินสักเท่าไหร่ก็เล่นเต็มที่เล่นดีเล่นมีทรงอะครับก็พูดง่ายๆว่าเล่นมีทรง ก็เป็นกำลังใจกับทีมชาติไทยต่อไปสู้ต่อไปเพื่อที่จะเป็นเจ้าอาเซียนที่1ของที่1ยาวๆนานๆต่อไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทยสู้ต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเวียดนามสู้ต่อไปกลับมาทวงคืนเบอร์หนึ่งของอาเซียนให้ได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคอมเมนต์ของชาวอาเซียนและก็ชาวไทยของเราเองแล้วก็ ก่อนที่จะจากกันนะครับก็จะฝากท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยฝากท่านผู้ชมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเจเจหาเรื่องมาเล่าด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไว้เจอกันครับขอบคุณครับ